สวัสดีค่ะ พบกับนกหวีดทันชนกในรายการ DH News นะคะ วันนี้ค่ะนกได้มีโอกาสมานั่งร่วมพูดคุยกับแขกรับเชิญพิเศษของเรา ในเรื่องราวเกี่ยวกับอุตสาหกรรมการผลิตยานะคะ ซึ่งแขกรับเชิญพิเศษของเราในวันนี้ก็คือเภสัชกรภานุจินดาคำค่ะ รักษาการผู้จัดการโรงงานแห่งที่ 2 ของบริษัทฟาร์มาสันแลบบอราทอรี่จำกัดนะคะ สวัสดีค่ะคุณหมอก้อง
สวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ
ดีครับ
ขออนุญาตเรียกคุณหมอก้องแล้วกันนะคะ
ได้ครับ
ค่ะถ้าอย่างนั้นนกมาพูดถึงจุดเริ่มต้นนะคะของการเริ่มก่อตั้งของบริษัทฟาร์มาสันแลบบอราทอรี่ก่อนนะคะ อยากจะให้คุณหมอก้องนะคะช่วยเล่าความมานิดนึงค่ะ
ครับ ก็บริษัทฟาร์มาสันแลบอราทอรี่นะครับ จริงๆแล้วเป็นบริษัทผลิตยา ก่อนหน้านี้ก่อตั้งโดยคุณประชาวิชัยวัฒนพิบูลนะครับ ตั้งแต่ปี 2526 แล้วครับ โดยเริ่มต้นจาก การเป็น distributor หรือผู้จัดจำหน่ายยานะครับ ก่อตั้งจาก 4 บริษัทที่รู้จักกันหลักๆเลยก็คือจะเป็นบริษัท Central Poly Trading นะครับ แล้วก็ Pharmasan Laboratory แล้วก็ Global Farm แล้วก็ Property Chemie นะครับ โดยหลังจากนั้นเราเริ่มจากเป็นผู้จัดจำหน่ายก่อน แล้วพอปี 38 เป็นต้นมาเราก็มาก่อตั้งบริษัทผลิตยาเองที่เป็นสาขาหนึ่งนี่นะครับ
อือหือ
แล้วปัจจุบันก็บริหารงานโดยคุณปริตอวิชัยวัฒนาพิบูลนะครับ เป็นรุ่นลูกครับผม
อือหือระยะเวลาประมาณกี่ปีแล้วคะคุณหมอกอง
ตอนนี้ก็ประมาณ 30 ปีน่าจะได้แล้วครับ
ยาวนานมากๆเลยนะคะ ถ้าอย่างนั้นขออนุญาตสอบถามคุณหมอกล้องเลยละกันว่าประเภทยานะคะที่บริษัทฟาร์มาสันแลบบอราทอรี่จำกัดนะคะเป็นผู้ผลิตเนี่ยเป็นประเภทยาประเภทไหนบ้างอะคะคุณหมอ
ก็เรามีผลิตครอบคลุมเลยก็คือทั้งยาเม็ด
อืม
ยาน้ำ ยาครีม
ค่ะ
ครับ เป็นครอบคลุมหมดเลย
อืมแล้วในส่วนของคุณหมอกล้องดูโรงงานแห่งที่2เนี่ยค่ะคุณหมอกล้องโรงงานของคุณหมอกล้องเนี่ยผลิตยาประเภทกลุ่มไหนคะ
ครับ ก็พอเราผลิตยา สามัญทั่วไปมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ เราก็มีการ ทางผู้บริหารเอง เขาก็มีการคิดริเริ่มว่าเราต้องขยับขยายก้าวหน้าต่อไปก็คือมีการ ริเริ่มคิดโครงการเป็นยาปราศจากเชื้อก็คือเป็นโรงงานแห่งที่2แห่งนี้ครับผม
อือหือโอเคค่ะถ้าพูดถึงเรื่องอุตสาหกรรมการผลิตยาแน่นอนว่ามาตรฐานในการผลิตเนี่ยเป็นส่วนสำคัญอย่างหนึ่งที่ต้องคำนึงถึงนะคะมากๆเลยถ้าอย่างนั้นอยากจะให้ทางคุณหมอกล้องนะคะช่วยอธิบายถึงแนวทางบริหารจัดการนะคะอุตสาหกรรมการผลิตยาว่ามีการบริหารจัดการในรูปแบบไหนบ้างคะคุณหมอ
ก็ เรียกว่า
ค่ะ
มาตรฐานของอุตสาหกรรมยานะครับ ถูกควบคุมโดยหลายๆภาคส่วนทั้งหน่วยงานรัฐเอง ทั้งหน่วยงานที่เป็นสากลเองนะครับ ของไทยก็จะมีอย.
ของต่างประเทศที่ควบคุมก็จะเป็นเรื่องของ GMP PICS ต่างๆที่เขาออกมาตรฐานต่างๆมาเพื่อควบคุมในอุตสาหกรรมนี้เพราะว่าส่งผลกระทบต่อคนส่วนมากนะครับ
อืม ก็คือค่อนข้างที่จะเข้มงวดมากๆก็คืออิงทั้งสากลแล้วก็ของไทยเลยนะคะ
ใช่ครับ ครับผม
โอเคถ้าอย่างนั้นมาพูดถึงส่วนตัวของคุณหมอแล้วกันค่ะว่าคุณหมอได้มีโอกาสมาทำงานที่บริษัทฟาร์มาสันแลบอราทอรี่ได้ยังไงอะคะ
ก็ในส่วนของ ผมเองนะครับเริ่มต้นจากผมสนใจในงานด้านของงานวิจัยและพัฒนานะครับแล้วก็ เริ่มจากการสมัครเข้าในส่วนของแผนกวิจัยและพัฒนาเริ่มมาจากตรงนั้นพอทำงานได้สักระยะหนึ่ง
ค่ะ
ทางผู้ใหญ่เขาเห็นว่าเรามีความตั้งใจก็เลยให้มาศึกษาร่วมงานกับโครงการของ
ค่ะ
ก่อตั้งโรงงานแหล่งที่2แห่งนี้นะครับ
อือหืออ๋อถ้าอย่างนั้นประสบการณ์ทำงานของคุณหมอก้องกับบริษัทฟาร์มาสันนี้ยาวนานประมาณกี่ปีมาแล้วอะคะ
ก็ตอนนี้น่าจะเข้าปีที่7แล้วครับ
<laughs> นานมากเกือบ10 ปีแล้วนะคะคุณหมอค่ะโอเคถ้าอย่างนั้นอยากจะทราบว่าทางบริษัทฟาร์มาสันเองเนี่ยค่ะก็คือรู้จักกับทางบริษัท
ใช่ครับใช่
Domnick Hunter ได้ยังไงอะคะคุณหมอ
ก็
อืม
เท้าความจาก เริ่มริเริ่มโครงการนะครับก็คือ
ค่ะ
พอมีการ จัดซื้อจัดหาตัวงานระบบต่างๆก็จะมีส่วนหนึ่งที่เรียกว่าระบบลมอัดอากาศนะครับก็เรามีการ จัดหาหรือเรียกผู้ติดตั้งระบบต่างๆมากมายเข้ามา
ค่ะ
bidding กันก็เริ่มแต่การกำหนดมาตรฐานการออกแบบการ เลือกอุปกรณ์ต่างๆนะครับก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของการรู้จัก Domnick Hunter ครับผม
ค่ะเมื่อกี้คุณหมอพูดถึงเรื่องอุปกรณ์เนาะถ้าอย่างนั้นนกขออนุญาตสอบถามทางคุณหมอแล้วกันว่าคุณหมอรวมถึงทีมงานนะคะที่ดูแลโรงงานอยู่เนี่ยมีหลักการในการเลือกเครื่องมือเครื่องจักรยังไงบ้างคะก่อนที่จะนำมาติดตั้งในแพลนนะคะอืม
ก็เราเริ่มจาก ผลิตภัณฑ์ของเรานะครับเป็น
ค่ะ
พอเป็นยาปราศจากเชื้อ
ค่ะ
มาตรฐานต่างๆก็จะถูกควบคุมอย่างเข้มงวดมากขึ้นนะครับโดย เริ่มต้นที่ ISO ต่างๆซึ่งก็ต้อง comply ตามเรียกว่าตาม GMP ที่เป็น มาตรฐานหลักของโรงงานอุตสาหกรรมยานะครับก็ลามไปจนถึงเขาจะอ้างอิงถึง ISO ระบบลมอัดอากาศที่ใช้ในโรงงาน
อืม
ระบบ Clean Room หรือว่าระบบอากาศที่ใช้ก็จะถูกกำหนดตามมาตรฐาน ISO ต่างๆครับผม
อือหือก่อนที่คุณหมอนะคะจะตัดสินใจเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับระบบบริหารจัดการหรือว่าระบบบำบัดลมอัดเนี่ยจากบริษัท Domnick Hunter เนี่ยค่ะทางโรงงานพบปัญหาอะไรมาก่อนหรือเปล่าคะถึงได้ตัดสินใจเลือกใช้เรา
ก็เริ่มแรกจากก่อนหน้านี้นะครับอุตสาหกรรมยาอาจจะไม่ได้เข้มงวดมาก
ค่ะ อืม
เท่าไหร่นักเพราะว่ากำหนดมาตรฐานที่ค่อยๆครอบคลุมเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆมันก็เลยว่าก่อนหน้านี้จะมีการใช้ระบบลมอัดอากาศที่
ค่ะ อืม
เหมือนเป็นระบบมีน้ำมันเข้ามาเกี่ยวข้องกับเครื่องจักรอัดอากาศนิดนึงครับแต่พอ เราขยับมาที่ยาปราศจากเชื้อ มีการกำหนด มาตรฐานที่เข้มงวดมากขึ้นพออุตสาหกรรมยาเขาเข้มงวดมากขึ้นแล้วทำให้เราต้องปฏิบัติตามหรือเลือกเครื่องมือเครื่องจักรที่ comply กับมาตรฐาน ISO ต่างๆมากขึ้นนะครับเราก็เลยจำเป็นจะต้อง ใช้ระบบลมอัดอากาศที่มีคุณภาพดีขึ้นตาม ISO 8573-1 นะครับเรื่องของคุณภาพลมอัดอากาศครับผม
โอเคแล้วในส่วนของบริษัท Domnick Hunter เองได้มีโอกาสมาดูแล ระบบลมอัดของบริษัทฟาร์มาสันแลบบอราทอรี่นี่ระยะเวลาประมาณกี่ปีแล้วคะที่เรารู้จักกัน
ก็ ตั้งแต่เริ่มโครงการเลยก็ว่าได้ครับก็ประมาณ 3-4 ปีแล้วครับ
30 ปีโอเคค่อนข้างนานก็คือคุณหมอกล้องมาถึงก็เจอ Domnick Hunter เลย
ใช่ใช่ใช่ครับ
<laughs> ค่ะคุณหมอถ้าอย่างนั้นนะคะเรารู้จักกันมานานขนาดนี้อยากจะให้คุณหมอค่ะเล่าความถึงความประทับใจค่ะต่อบริษัท Domnick Hunter ให้เราฟังนิดนึงค่ะ
ครับก็ความประทับใจ
ค่ะ
ที่ได้ร่วมงานกับบริษัท Domnick Hunter นะครับก็คือพอช่วงที่เรา bidding เนี่ยครับเราก็จะเจอผู้รับเหมาหรือผู้ติดตั้งเนี่ยหลายๆเจ้าเราก็จะมองเห็นแล้วว่า
ค่ะ
เจ้าไหนให้ข้อมูลเราเป็นยังไงบ้างครับในส่วนของ Domnick Hunter เองเนี่ยก็คือมีทั้งการออกแบบมีทั้งการสอบถามลูกค้าว่าอยากได้คุณภาพมาตรฐานของความสะอาดของลมอัดอากาศเนี่ยระดับไหนอย่างเงี้ยครับก็จะมีการออกแบบให้ตั้งแต่ เลือกเครื่องจักรที่ใช้อัดอากาศเลือกระบบทรีทเมนต์ต่างๆนะครับไปจนถึงการออกแบบ line design ใน Point of View ต่างๆนะครับผม
เรียกว่าเป็นทางที่ปรึกษาแล้วก็ผู้จัดตัวแทนผู้จัดจำหน่ายตัวเครื่องปั๊มลมหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆที่เกี่ยวกับระบบลมอัดให้กับทางฟาร์มาสันเลยนะคะ
ใช่ครับใช่
โอเคถ้าอย่างนั้นขออนุญาตกระซิบถามคุณหมอนิดนึงแล้วกันค่ะว่าถ้าเกิดอนาคตเนี่ยทางฟาร์มาสันแลบบอราทอรี่มีโอกาสที่จะเติบโตขยายแผนเพิ่มขึ้นอีกเนี่ยค่ะยังจะคงไว้ใจให้ Domnick Hunter เป็นผู้ดูแลอยู่ป่ะคะ
ก็อันนี้จะตอบแทนผู้ใหญ่ก็ไม่ได้นะครับก็คือถ้าพูดถึง
ค่ะ อ่าฮะ ค่ะ
เราได้ร่วมงานกันมาเราก็มองเห็นมาตรฐาน
ค่ะ
คือเรื่องของการ bidding ก็เป็นเรื่องของกลไกทั่วไปของการจัดซื้อจัดหานะครับทีนี้ก็
อืม อือฮึ
ยังไงก็คิดว่ามั่นใจในคุณภาพของ Domnick Hunter ครับ
โอเคค่ะ ถ้าอย่างนั้นเรามาพูดถึงสถานการณ์ปัจจุบันกันเลยดีกว่าแล้วกันนะคะ คืออย่างที่ทราบแหละตอนนี้ค่ะ เกิดการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ก็คือทั่วทั้งโลกก็ประสบปัญหาเดียวกันหมดเลยนะคะ ในส่วนของอุตสาหกรรมยาเองเนี่ยก็คือเป็นอุตสาหกรรมที่เรียกว่าคลุกคลีเนาะ แล้วก็ต้องติดตามข่าวสารเกี่ยวกับในเรื่องของการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 กันอย่างเขาเรียกว่าอะไรตามติดเลยใช่ไหมคะคุณหมอ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยอยากจะให้คุณหมอแชร์ในมุมมองของคุณหมอดีกว่าว่าสำหรับในส่วนของอุตสาหกรรมการผลิตยาเองเนี่ยค่ะทิศทางหรือว่าแนวโน้มในการเปลี่ยนแปลงในอนาคตหลังจากเกิดการแพร่ระบาดของโรคโควิด
ใช่ครับใช่
-19 เนี่ยจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหนคะคุณหมอ
ก็เริ่มต้นเราเรียกว่าในอุตสาหกรรมยาวัตถุดิบต่างๆส่วนใหญ่จะเป็นนำเข้าเราก็ต้องมีการวางแผนในระยะยาวมากขึ้นว่าต้องมีการ จัดซื้อหรือว่าสั่ง วัตถุดิบต่างๆล่วงหน้าไว้ให้พอประมาณสำหรับการผลิตของเรานะครับ
อืม
ส่วนในเรื่องของความสะอาดที่ควบคุมในสถานที่ผลิต ในอุตสาหกรรมยามันมีมาตรฐานแล้วอย่างที่บอกนะครับเราก็ จากเดิมที่ควบคุมการเข้าภายในอาคารก็จะมีเรื่องของ สเปรย์แอลกอฮอล์ใส่แมสขณะปฏิบัติงานอันนี้เป็นพื้นฐานของโรงงานอุตสาหกรรมยาอยู่แล้วก็ไม่ได้กระทบอะไรกับเรามากเพียงแต่เราจะต้องขยับออกมาในทางเรียกว่าตั้งแต่หน้าโรงงานเลยตั้งแต่ป้อมรปภ.เลยก็ต้องมีการตรวจวัดอุณหภูมิตรวจคัดกรองคนเข้าบริษัทมาอะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อลดความเสี่ยงในอุตสาหกรรมยาครับผม
อือฮึ อือฮึ อือฮึเรียกว่าเป็นการป้องกันตั้งแต่หน้าด่านเลยใช่ไหมคะแล้วก็รปภก็อาจจะต้องแบบดูแลให้เข้มงวดมากยิ่งขึ้นนะคะในการคัดกรองคนเข้ามานะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
โอเคค่ะคุณหมอถ้าอย่างนั้นนะคะสุดท้ายแล้วอยากให้คุณหมอช่วยฝากถึงวิธีการดูแลตัวเองนะคะในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ว่าควรจะมีการดูแลตัวเองยังไงในช่วงนี้คะคุณหมอ
จากข่าวหรือจากข้อมูลต่างๆที่เราได้พบเจอมาแล้วนะครับทีนี้เราก็พอจะประมวลผลได้ระดับหนึ่งแล้วว่าการปฏิบัติตัว เราควรจะ เรียกว่าสวมแมสหรือว่าหน้ากากอนามัยก่อนที่จะออกจากบ้านทุกครั้งในเวลาไปในสถานที่ชุมชนหรือชุมชนแออัดหรือถ้าเป็นไปได้ก็คือควรหลีกเลี่ยงนะครับส่วนเรื่องของการล้างมือเราก็ต้องพยายามล้างมือให้บ่อยเวลาไปสัมผัส อุปกรณ์หรือสิ่งของในที่สาธารณะเราก็ต้อง รีบทำความสะอาดครับเพื่อป้องกันว่าเราจะเผลออาจจะไปจับหน้าจับตาตัวเองจับหูจับจมูกอะไรอย่างเงี้ยครับก็ต้องระวังเอาไว้ครับ
อือฮึ ค่ะก็เป็นการรักษาตัวทั้งของตัวเองแล้วก็เป็นการรักษาคนอื่นด้วยเนาะก็คือถ้าเราป้องกันตัวเองก็การแพร่ระบาดก็จะ
ใช่ครับ
ไม่เกิดขึ้นในรอบที่2นะคะคุณหมอ
ใช่ใช่ครับ
โอเคค่ะเอาละค่ะวันนี้ก็มาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วนะคะหากคุณผู้ชมท่านใดค่ะสนใจอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับระบบลมอัดน้ำแล้วก็ก๊าซนะคะของบริษัท Domnick Hunter RL จำกัดสามารถติดต่อเรามาที่ LINE Official Account ของบริษัทเรานะคะที่ @domnichunterrl ค่ะแล้วก็อย่าลืมเติมแอดด้านหน้าด้วยนะคะแล้วก็ช่องทางโซเชียลมีเดียอื่นๆของบริษัทเรานะคะที่ขึ้นให้ไว้ด้านล่างนี้นะคะสามารถติดต่อเรามาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะนกกับคุณหมอกล้องต้องขอตัวลาไปก่อนเราพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ